กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพอย่างสูงนะคะ อันนี้คือพระ <coughs> พุทธนาคปรกนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นในหลายสิบปีที่แล้วนะคะ แล้วก็องค์ที่สองก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ ที่ครอบครัวเราได้จัดการถวายขึ้นเป็นพุทธบูชานะคะ แล้วก็พระพุทธชินราชนี่ก็เป็นของอาจารย์ยโสธรานะคะ ที่ได้น้อมถวายให้เป็นสมบัติพระศาสนา ทั้งสามองค์นี้นะคะ ได้เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญ แล้วก็มีความสำคัญต่อครอบครัวของเรานะคะ อันนี้คือ <coughs> เอาภาพให้ทุกท่านได้ดูนะคะ อันนี้ก็คือฐานนะคะ ฐานแท่นนะคะ พระทั้งสามพระองค์นะคะ ที่ได้ประดิษฐานอยู่นะคะ เราได้สร้างฐานนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อรองรับนะคะ ให้เกิดความสวยงาม ซึ่งกระเบื้องนี้นะคะ ก็เป็นกระเบื้องอิตาลีนะคะ เป็นสีเขียวมรกตนะคะ ที่สวยงามแล้วก็หนามากนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายขวานี่ก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ แล้วก็หลวงปู่ดุล อตุโลนะคะ มหาบูรพาจารย์สายธรรมยุตนะคะ กรรมฐานที่เป็นบูรพาจารย์องค์สำคัญในจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็พระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานะคะ ดังนั้นพระแก้วมรกตนี้นะคะ จึงถือว่าเป็นจุดใจกลางนะคะ ของวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ที่มีความสวยงามโดดเด่นอย่างมาก ณ ตอนนี้นะคะ ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญให้ได้สมบัติจักรพรรดิทุกๆ ท่านนะคะ กราบอนุโมทนาสาธุการ นี่ก็คือการปูกระเบื้องนะคะ เราได้ปูไปจนถึงชั้นในนะคะ มีความสวยสดงดงามมากนะคะ แล้วก็การทำความสะอาดก็ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็งดงามด้วยนั่นเองนะคะ สาธุ สาธุค่ะ